สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญารัตน์ ศรีชัยภูมิ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนบัตร คงเหมือน
วันนี้เราจะมานำเสนอลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะภูมิอากาศ ลักษณะที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ประจำ หรือมีลักษณะเฉลี่ยของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ซึ่งเกิดติดต่อกันเป็นเวลานาน ซึ่งจังหวัดต่างๆในประเทศไทย มีหลาย อย่างในประเทศไทยมีลักษณะภูมิอากาศแบบร้อนชื้นคล้ายคลึงกัน ประเทศไทยแบ่งออกเป็นสามฤดู ฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาว ยกเว้นภาคใต้มีเพียงสองฤดู เนื่องจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดผ่านอ่าวไทยนำความชื้นเข้ามาทำให้มีฝนตกในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนกุมภาพันธ์
ตั้งช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคม กลางกลางเดือนตุลาคมเป็นช่วงที่มีลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดเข้ามาทำให้เกิดฝนตกเป็นบริเวณกว้าง
ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงที่ประเทศไทยยกเว้นภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีอากาศหนาวเป็นมีอากาศหนาวและแห้งแล้งภาคตั้งแต่ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือช่วงตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์กลางเดือนพฤษภาคมที่ประเทศไทยได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์อย่างเต็มทุกพื้นที่ของประเทศไทยมีอากาศอบอ้าวและร้อนจัด